ฮัลโหล ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต้นน้ำแสนซนครับ เย้ ตอนนี้ต้นน้ำอยู่ที่ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนนะคะ ที่เนี่ยใหญ่มากเป็นเอาไว้สำหรับออกกำลังกาย มีประมาณ หกร้อยไร่ด้วยกันคือใหญ่มากมาก แล้วที่มันบอกว่าเป็นศูนย์กีฬาทางน้ำก็ต้องมีกีฬาทางน้ำเนาะเขามีกีฬาทางน้ำหกชนิดด้วยกัน แต่วันนี้ต้นน้ำไม่ได้มาออกกำลังกายนะ เรามาถ่ายรูปสวยๆกัน เพราะว่าแสงดีมาก แสงแบบแรงแบบโอ้ my god ร้อนมาก เป็นหน้าหนาวที่ร้อนมากๆเนี่ยแล้ววิวที่เนี่ยก็สวยมากดู มีบึงอยู่ตรงกลาง มีต้นไม้เต็มไปหมดร่มรื่น ถ่ายออกมาต้องสวยแน่นอน วันนี้ต้นน้ำเลยจะมาสอนทุกคนการถ่ายรูปในแบบของต้นน้ำทำให้ดูขายาวดูสูงให้งั้นแล้วก็ไปถ่ายรูปกันเลย Let's go และสำหรับกฎข้อแรกนะคะ นั่นก็คือทุกคนห้ามกลัวแสงแดด เราต้องเผชิญหน้ากับมัน ยิ่งแสงแรงมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งถ่ายรูปออกมาสวยเท่านั้น แต่ว่าก็ต้องดูแลผิวพรรณตัวเองด้วย อย่างเช่น การทาครีมกันแดด ห้ามขี้เกียจเด็ดขาดนะ อันนี้ก็บอกตัวเองด้วย เพราะก็ขี้เกียจเก่งเหมือนกัน ในการทาครีมกันแดดให้งั้น เราก็ไปถ่ายรูปกัน แสงดีมาก แสงแรงแบบแรงมากเลยตอนเนี้ยสวยงามและข้อที่สองนะคะ ในวิธีการทำให้สูงทุกคนต้องเอาขามาขาหนึ่งแล้วก็ point เท้าอย่างนี้ มันอาจจะเมื่อยหน่อยๆ แต่ว่าก็ต้องทนนะ เพราะว่ายืนอย่างนี้ไม่ได้มันจะดูตัน ส่วนข้อที่สามนะคะ ห้ามเอามือบังหน้าเด็ดขาด แต่ว่าถ้ามันเป็นสไตล์ก็ก็บังได้นะ แต่ว่าถ้าสำหรับต้นน้ำนะไม่ควรเอามือบังหน้า เพราะมันจะทำให้รูปดูแบบอะแล้วถ่ายทำไมอ่ะ เออ เวลาถ้าเราจะเอามือไว้ใต้คางให้แตะเฉยๆ ไม่จับนะคะ แล้วก็ไม่บีบด้วย แวะมาอีกสถานที่หนึ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆกับศูนย์กีฬาทางน้ำเลย นั่นก็คือสวนหลวงรเก้านั่นเอง ที่นี่ร่มรื่นมาก มีต้นไม้เต็มไปหมด สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่เหมือนจะเป็นสวนสาธารณะเนาะ มาปิกนิกกับครอบครัวอะไรประมาณนั้น สดชื่น แล้วก็มีมุมให้ถ่ายสวยๆเต็มไปหมดเลย ถ้างั้นเราก็ไปหามุมถ่ายรูปกันค่ะ เย้ และกฎข้อสี่นั่นก็คือ ไม่ว่าจะโพสแบบยืนหรือแบบนั่ง ห้ามหลังงอเด็ดขาดเลยนะคะ ให้ยืดอกหลังตรงเข้าไว้ ไม่งั้นบุคลิกจะดูไม่ดีเอา แล้วก็ภาพจะออกมาไม่สวยนะคะงั้นก็ไปดูรูปกันเลยหลังตรง สำหรับข้อห้านะคะ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยแบกสัมภาระเต็มไปหมดเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราไม่สามารถวางไว้ได้เดี๋ยวมันหายเนาะ เราก็คิดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของเรา เราก็โพสอย่างมั่นใจ อืม This is my organ yes อย่าเอามาบังหน้าด้วยนะคะ เข้าสู่ข้อที่หกแล้วนะคะ นั่นก็คือการถ่ายรูปกับสิ่งที่เราไม่สามารถขยับเขาได้อย่างเช่นต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถคิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรา แต่เราต้องเป็นส่วนหนึ่งของเขา ทีงั้นก็ ไปดูรูปกันเลยค่ะ เข้าสู่ข้อที่เจ็ดครับ คนส่วนใหญ่จะกลัวการถ่ายรูปโดยใช้หมวก เพราะเดี๋ยวมันบังหน้า แล้วเดี๋ยวมันออกมาไม่สวยเนาะ นี่คือวิธีการใส่หมวกแก๊ปให้ดูเท่ และถ่ายรูปออกมาดูสวยงาม ข้อแปดเป็นเพื่อนายแบบนางแบบที่แสนซ่าทั้งหลาย ทุกคนก็อยากจะกระโดดอย่างนี้ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นต้นน้ำก็เลยจะมาสอนทุกคน ท่าโพสท่าไปด้วยแล้วก็กระโดดไปด้วย ก็คือให้คิดถึงข้อต่างๆที่เราพูดกันมา แล้วก็พร้อมกับกระโดด แล้วก็ทำให้ตัวเองร่าเริงที่สุดค่ะ สำหรับข้อเก้านะคะทุกคนก็คือการถ่ายรูปกับดอกไม้ เราต้องคิดว่าเราเป็นเพื่อนเขา เขาเป็นเพื่อนเรา แล้วก็ถ่ายรูปแบบเหมือนเล่นกันอะอย่างนี้ เอามาแนบป้าบ้าง เอามาอยู่ด้านล่าง แล้วก็ทำท่าสดชื่น เพราะว่ามันมีสีสันสดใสสวยงามนะคะ สำหรับข้อที่สิบ ก็คือการถ่ายที่เผลอ เวลาเราถ่ายกับดอกไม้สวยๆพวกนี้ก็คือห้ามเอาหน้าไปประชันหน้าของเขานะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางชนะเขาแน่นอน เขาก็สวยตามแบบธรรมชาติของเขา และที่สำคัญก็คือห้ามเด็ดออกมานะคะ ให้เขาอยู่ตามของเขาแบบปกติ แล้วเราค่อยไปถ่ายรูปกับเขา เพราะว่า ไม่งั้นมันก็เหมือนเป็นการทำลายธรรมชาติเนาะ เราสามารถหยิบอันที่มันหล่นตกพื้นมาแล้วมาถ่ายกับเราได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ สิบ เทคนิคการโพสถ่ายรูปสวยๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เผื่อมีภาคต่อเนาะ แล้วก็อย่าลืมเอากลับไปใช้ด้วยนะคะ ถ้างั้นวันนี้ต้นน้ำขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ว่าต้นน้ำจะไปซนที่ไหน ถ้างั้นบ๊ายบาย